สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็กลับมาที่เรียลรีวิวนะคะแล้วเราก็อยู่กับคนไข้จริงของทางดรีมคลินิกซึ่งวันนี้เราจั่วหัวเลยว่าทิ้งมัดจำ
สองหมื่น
เนาะ
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณเป้ซึ่งคุณเป้เนี่ยเขาบอกว่าเดินทางมาไปไปมาๆที่ไทยกับเยอรมันใช่ไหมคะแล้วคุณเป้เนี่ยเพิ่งตัดสินใจที่อยากจะเสริมหน้าอก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เวลาการเตรียมตัวค่อนข้างน้อยมาก
น้อยมาก
เวลาหาข้อมูลน้อย
อืม
ใช่
อา เริ่มต้นคืออยากจะทำหน้าหน้าอก
ใช่ค่ะ
เงี้ยนะครับแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
ก็
มีเวลาจำกัดน่ะค่ะ
มี มีเวลาไม่ได้เคย่หาข้อมูลอะไรมาก่อน
ใช
ไม่ค่ะ
เลย ไม่เคยติดตามเพจ ไม่เคยดูใน
ใช่ ค่ะ
ยูทูบอืม
ก็คือดูรีวิวเฟซบุ๊กของ ของคลินิกที่เรามัดจำไว้อะนะคะ
แล้วเราไปรู้จักคลินิกเขาได้ยังไงอะครับ?
อืม
ก็หาในเฟซเลยค่ะ
อืม
ตามเฟซ
เฟซบุ๊ก พิมพ์ว่าเสริมหน้าอกใส่ลงไปในเฟซบุ๊กเลย
ใช่เสริมหน้าอก ค่ะ
อืม
อ๋อ ครับ
แล้วก็จะมี group ศัลยกรรมอะค่ะ แล้วก็มันก็มีรีวิว
อ๋อ
เหมือนรีวิวอะค่ะแต่
อา
แต่เราจะเชื่อรีวิวอย่างเดียวมันก็ไม่ได้อะเนาะคุณหมอ
คือคนที่ทำนมแล้วใส่เสื้อสวย
อืม
เขาก็เลยมารีวิวกันเยอะแยะ
ใช่ค่ะ
ๆ ๆไปหมด
อืม
ใช่ค่ะ
เลย ใช่ไหมครับอืม
ค่ะ
ใช่
เราก็เลยเลือกที่คลินิกที่มันมีรีวิวเยอะๆ
ใช่ค่ะ
และเน้นว่ารีวิวเยอะ
อ่า
ๆ ปริมาณเยอะ ๆ จะ แล้วมันจะดีหรือเปล่า มีรูปสวย ๆ เยอะ
ใช่
ค่ะ
คนบอกว่ารีวิวเยอะแยะเลย
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับ ก็เลยไปดูคลินิกเขาก็ใหญ่โตสะอาดสะอ้าน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
อืม
อา แต่
สุดท้ายเกิดปัญหาว่ายัง
ทักแชตอะค่ะ ไปหา อ่า ลูกค้าอะค่ะ
อือหือ
คนไข้ที่เคยทำหน้าอกกับคลินิกนั้นน่ะค่ะ
อือหือ
คนไข้เขาก็เลยส่งรูป น เต้านมเลยอะค่ะ
อืม
รูปแบบไม่เห็น ไม่มีบราอะค่ะ
อืม
ทีนี้เห็นแล้วมันค่อนข้างห่าง แล้วก็มีแผลใต้ราวนมอะค่ะ แต่ไม่ได้อยู่ตรงช่วงรอยพับนะคะ
อือหือ
จะอยู่ตรงช่วงแบบตรงซี่โครงอะค่ะ
อืมมันต่ำกว่ารอยพับ
ตอน ใช่ใช่ค่ะ มันจะเห็น
อืม
เห็นแบบชัดมาก
อื
จะไม่เหมือนที่คุณหมอทรงยศทำให้นะคะ
ม
คือ
อืม
คือตอนนี้คือไม่ค่อยเห็นเลยอะค่ะคืออยู่
อืม
อา
อยู่ตามรอยพับนี่เลยอะค่ะ
ต้องบอกว่าของของคุณเป้เนี่ยคือเสริมไปแล้วสองเดือน
ใช่ค่ะ
สองเดือนกว่าเนาะ
ตอนแรกก็คือไม่มี ไม่ค่อย มีเนื้ออยู่บ้าง
มีเนื้อค่ะ
มีเนื้ออยู่บ้างครับแล้วก็อกไก่นิดหน่อยนะครับ
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาเสริมหน้าอกไปนะครับ
อืม
ก็ดูดีขึ้น อา
อืม
ไซซ์ก็เป็นอะไรนะ
ใช่
Motiva นะครับ
ใช
โมติว่าลาวค่ะ
่
อา
อ่าฮะ
ไซซ์ประมาณ
อ่า
สามร้อยสิบห้า
สามร้อยสิบห้าแล้วก็
กับสอง
อืม
สองร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะ
เจ็ดห้าเนาะต่างกันค่อนข้างเยอะอยู่เหมือน
อืม
ใช่
กันนะอา
อืมโอเคงั้นเรากลับมาต่อในเรื่องของที่บอกว่า พอเราไปได้เห็นรีวิวจริงๆที่เป็นหน้าอกแบบมันไม่มีบรามาปิดมันไม่มีอะไรมาปิด
ให้เห็นหัวนมอ่ะที่
ใช่
อืม
สำคัญอ่ะจะดูรีวิวก็ต้องเห็นหัวนมเพราะว่ารีวิวหลอกลวงแบบเน้นปริมาณคนอ่ะ
อืม
เอาแต่คนที่แต่งหน้าสวยๆใส่บาร์แล้วมันสวยเนี่ย
อืม
ก็มีจริงนะก็คือว่าพอถอดปุ๊บแบบว่าทุเรศน่าเกลียดเนี่ยมีเยอะ
ค่ะ
อืม
มากมีเยอะมากนี่นี่คือเป็นนี่คือ
ใช่
หนึ่งในประสบการณ์ตรง
ประสบการณ์จริงๆรูปจริงขอจากเซลล์ขอจากคลินิกบางครั้งก็ได้รูปแบบเออเขาก็เลือกที่มันสวยๆมา
ใช่ค่ะ ค่ะเหมือนหลอกเรา
อืม
ใช่แต่ว่านี่คือขอจากคนไข้จริงๆมาเลย
อืม
ค่ะ
ก็ก็เลยได้พอโป๊ะแตกของความไม่ดีอะออกมาครับเพราะฉะนั้นก็หมอก็บอกอีกครั้งหนึ่งละกันว่าถ้าจะดูรีวิวก็ต้องดูแบบเห็นหัวนมครับเพราะหลายๆคนเนี่ยใส่บาร์ก็สวยไปหมดแล้วครับพอถอดปุ๊บโหชี้ไปคนละทาง
อืม อ่า อืม อืมอืม อืม
แผลไม่อยู่ตรงกลางบางทีก็อยู่ขึ้นไปข้างบนบางทีก็ลงมาข้างล่างไม่อยู่ตรงขอบของเต้านมพอดีครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
เนาะ
อ่างั้นเดี๋ยวค่ะอันนี้ขอเสริมนิดนึงบอกว่าแต่จริงๆรีวิวสวยๆของคลินิกที่คนไข้อย่างที่อย่างที่ของคุณเป้ที่เห็นอย่างเงี้ยเนาะก็ไปใส่บาร์แต่ถ้าอยากจะขอดูนะก็สามารถเข้ามาเจอคุณหมอได้อย่างวันปรึกษาเนี่ยคุณหมอก็จะมีชาร์ตให้ดูถูกไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าหน้าอกยังไงจะเป็นแบบไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยการเสริมก็จะมีที่มันไม่ปิดบาร์ด้วยแต่แบบโอเคเราอาจจะไม่ได้สะดวกส่งให้คนไข้ดูแบบว่าหน้า
ใช่
Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะคะคืออย่างของที่คลินิกเนี่ยเรามีให้ดู เออว่าจะเป็นใส่แบบไม่มีเลยก็ให้ดูตำแหน่งดูอะไรอย่างเงี้ยดูทรงมีเปรียบเทียบเลย
อืม ค่ะ
แล้วคุณเป้ได้ไปปรึกษาคุยกับคุณหมอเขาว่ายังไงบ้างอะครับ
อ่ะ
อ่า
ที่ที่นั่น
ก็คือตอนปรึกษาก็ไม่ได้ ไม่ได้ปรึกษาอะไรเยอะค่ะ คุณหมอก็บอก
อ๋อ
ไซซ์มาเลย สามเจ็ดห้า
อืม
อ๋อสามเจ็ดห้าเลยเนาะอ๋อ
เรา เราก็เราก็ตกใจเนาะ ของเพื่อนคือ สี่ร้อย เราก็รู้สึกว่ามันใหญ่มากอะค่ะ
อืม อืม
อ๋อแล้วเขาให้ลองไหมอะครับ
เราก็ไม่ ไม่ค่ะ
ได้ลองวัดลองใส่เองเลยไหมอะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เข้าไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
อืม แต่ไลฟ์สไตล์ของเรานี่เราอยากได้ให้มันใหญ่หรือว่ายังไงเอ่ย
พอดีตัวค่ะ พอดีตัวแบบ
อืม
อ่า ตามเวลาใส่เสื้อยืดอะค่ะ
อือหือ
เวลาเราไม่มีหน้าอกอะนะคะ อ่า บราที่เราใส่มันมีฟองน้ำ มันจะชอบเคลื่อนมาอยู่ตรงกลาง
อืม
พอ พอหลังจากทำหน้าอกเสร็จอะค่ะ คือบรานี่คือใส่แบบอย่างบางเลยอะค่ะ
อืมก็คือตอนนี้ก็
ก็ค่อนข้างมีมิติค่ะ
อ๋อแล้วอันนี้ถามเลยก็คิดว่าน่าจะเป็นคนอยากรู้เยอะก็บอกว่าแล้วยังไงทำไมสุดท้ายได้เปลี่ยนใจมาทิ้งไปในสองวันแล้วเราศึกษาต่อยังไงจนมาเจอดรีมคลินิก
คือดูยูทูบ ดูเฟซ ดูทั้งคืนเลยนะคะ ดูแบบ ดูไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยอะค่ะ ดู ดู ดูรีวิว รีวิวของคุณหมออะค่ะผ่านยูทูบ
อือหือ
ทีนี้หลานก็บอกว่า อ่า แนะนำอะค่ะว่าคลินิกเนี้ยดังมากย่านรัชดา
อืม อื
ก็เลยเทใจเลยค่ะ
ม
พอ พออีกวันรุ่งขึ้นก็คือโทร
อืม
โทรนัด โทรนัดกับทางคลินิกเลยอะค่ะว่าจะขอเข้า
อืม
อืม
พบคุณหมอ
ค่ะแล้วพอ
อืม
consult แล้วเรารู้สึกว่ามันมีความแตกต่างหรืออะไรยังไงบ้างไหม
แตกต่างค่ะ แตกต่างเยอะเลย คุณหมอแบบแจ้งละเอียดมาก คุณหมอทรงยศแจ้งแบบละเอียด คือหน้าอกเราเป็นยังไง
อือฮึ
เหมาะกับซิลิโคนแบบไหน คือก่อนหน้าเนี้ยค่ะ เลือกอะไรนะ Mentor Extra ค่ะ
อา
อือฮึ
คุณหมอก็ไม่ ไม่ทำให้
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้เหมาะกับซิลิโคนแบบนั้นน่ะค่ะ
อ๋อก็คุณหมอก็เลยแนะนำเป็นตัว
เป็น
Motiva แทนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งเรามายเรื่องซิลิโคนไหมหรือเรารู้สึกว่าเทคนิคสำคัญกว่าหรือหมอ
ไม่ค่ะ ใช่เทคนิคค่ะ อยากได้ทรง
อืม
ทรงที่มันแบบเข้ากับรูปร่างเราอะค่ะ
อืมแล้วอย่างนี้คุณหมอมีเคล็ดลับยังไงบ้างในการเสริมหน้าอกของคุณเป้ให้ออกมาสวยเหมือนกับในรูปนี้
อืม เคล็ดลับคือต้องพอดีตัวนั่นแหละ
อ่า
คุณเป้เคยไปฟังเพื่อนมาบอกว่าต้องใส่สัก สามร้อย สี่ร้อย อะไรอย่างเงี้ยถึงจะสวย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือเป็นค่านิยมแบบผิด ๆ อะเราบอกกันว่า
อือหือ
อืม เดี๋ยวมันก็ใส่ไปก่อนเถอะ เดี๋ยวมันก็จะยุบลง หดลง ต้องใส่ใหญ่ไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
ใช่ แต่ว่าจริง ๆ คือไม่ควรจะคิดอย่างงั้นเนาะ เพราะว่าแต่ละคนน่ะเนื้อไม่เท่ากันเลย
อืม
บางคนที่ยิ่งมี
อืม
บางคนพอจะมีเนื้อเดิมอยู่แล้ว อย่างคุณเป้มีสัก
อืมอืม
สองร้อยกว่าอยู่แล้วเนี่ย ถ้าไปเติมเข้าไปอีกประมาณสัก สี่ร้อย เงี้ย มัน หกร้อย มันก็จะใหญ่
อือ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
หือ
เพราะฉะนั้นมันก็เกินคำว่าพอดีตัวไปแน่
ใช
ๆ ครั่บ หรือบางทีถ้าต้องการ ต้องใช้ทรงพุ่ง เอ็กซ์ตร้า อย่างเงี้ย มันก็ต้อง อาจจะต้องใส่ถึง สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย จริง ๆ นั่นแหละ หมอก็
อืม
อ๋อ
เลยว่า อืม ถ้ามัน เราต้องการแค่พอดีตัวใส่เสื้อผ้าสว่ย
ใช
ยังไงก็ต้องมาลองครับ คนที่มีเนื้อเดิมเนี่ย
ค่ะ
ถ้าไปทำตามคนอื่นคือ สี่ร้อย บางครั้งใหญ่โตเกินไปก็เป็นไปได้เนาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าที่ไหนเขาไม่
อืม
ไม่มีให้ลองอะ ไม่มีให้ลอง คือไซซ์มาใส่กับเสื้อบรา แล้วก็ลองหน้ากระจกเลยจริง ๆ อย่างนั้นน่ะ ก็คือไม่ ไม่แนะนำ
อืมค่ะ
อืม เพราะว่าจะทำให้ได้ไซซ์ที่ไม่
อืม
ไม่ถูกต้องเนาะ
ใช
อาจจะใหญ่เกิน
่
เกินตัวไป แม้
อืม
บางครั้งเราก็จะสื่อสารกับหมอว่าพอดีตัว พอดีตัว หมอก็บอกว่า
อืม
โอ้ ฟันธงว่าอันนี้สวยสุดแล้ว แต่ว่า
ค่ะ
หลาย ๆ คนที่มาแก้ที่เนี่ย ก็เจอปัญหาอย่างนั้นนั่นแหละ ก็คือ
อืม
อืม
หมอคนก่อนบอกว่าหมอเลือกดีที่สุดแล้วตามประสบการณ์ที่มีของหมอ อย่างเงี้ย บอกว่าเออ
ค่ะ
หมอชอบใส่ สี่ร้อย อย่างเงี้ย ก็ปรากฏมาใหญ่เกินไปก็มาแก้เหลือสัก
อืม
สามร้อย อย่างเงี้ย ก็เจอเยอะครับ
ค่ะ
อืม
ใช่คุณเป้ก็โชคดีแล้วแหละ ที่ได้ลองก่อน ได้ลองซิลิโคนนะครับ
ค่ะ
อืม
อืมได้งั้นให้ฝากละกันสุดท้ายบอกว่าให้ของคุณเป้เนี่ยเป็นเหมือนอุทาหรณ์กับเพื่อนๆที่เรามีเวลาน้อย
ค่ะ ค่ะ
ยังโชคดีที่เราไม่ได้ไปทำให้เกิดปัญหา
ใช่ ก็คือ
อืม
ก็คืออย่า อย่าดูเฉพาะรีวิวอะค่ะ รีวิวที่เหมือนลูกเพจเขามา มาเขียนโพสต์ไว้อะนะคะ
อืม
คือถ้าอยากดู อยากรู้จริง ๆ อะค่ะ ก็ ก็ทักหาลูกเพจเขาเลยก็ได้
อืม
บางทีอะลูกเพจเขาก็ไม่ได้ แฮปปีกับหน้าอกที่เขาทำมาค่ะ
อืมเนาะยังถือว่าโชคดีใช่ไหมคุณหมอว่าที่เวลาน้อยแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบอ่ะไปตัดสินใจทำเพราะว่าก็ยังมีเจอเคสที่แบบบางคนเขาไม่ได้เตรียมตัวแล้วเกิดเน่าเกิด
ก็บางทีอาจจะเจอหมอไม่ดีเป็นหมอปลอมก็มีนะจริงๆแล้วต้องเช็คอ่ะ <chuckles> จริงๆถ้าเป็นไปได้อะทุกคนก็ควรจะเช็คเอาชื่อแพทย์ไปเช็คกับแพทยสภาว่าเป็นหมอจบเฉพาะทางมาจริงหรือเปล่าแล้วก็
อืม อื ม อ่าฮะ
ดูรีวิวที่ด้านไม่ดีด้วยดูในคนไข้จริงๆที่เขาเคยทำมาไม่ใช่ดูแต่รูปที่เขาสวยๆคลินิกใหญ่โตคนไข้เยอะหรือรีวิวเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
มันไม่ช่วยเลยอะครับมันไม่ถูกไหมถูก
อ่า
ใช่ค่ะ
เนาะไม่ไม่ได้ช่วยเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ต้องดูรูปจริงๆที่คนไข้ทำจริงๆเห็นหัวนมจริงๆทรงนมจริงๆแล้วก็ผลจริงๆที่แบบผลเสียจริงๆที่คนไข้ต่างๆอ่ะเขาเคยรีวิวให้คลินิกนั้นน่ะ
อืม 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 โอเค
น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าเนาะ
ได้สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวคือคุณเป้เนี่ยก็บอกว่าจะเดินทางกลับเยอรมันแล้วก็ต้องดูแลตัวเองยังไงเขาจะมีการ follow up ยังไงกับทางยูคิ
จริงแล้วหมอนัดเป็นระยะระยะอยู่แล้ว
อือหือ
ถ้ามีปัญหาเนี่ยก่อนถึงวันนัดจะมีปัญหาจริงๆสามารถติดต่อเข้ามาแล้วก็มาตรวจก่อนได้ตลอดนะครับ
อือหือ
ค่ะ
แล้วก็ยาที่ใช้พวกป้องกันพังผืดหรือว่าซิลิโคนเจลรักษาแผลเป็นเนี่ยคือคลินิกก็ดูแลให้
อือหือ
ค่ะ
ตลอดอยู่แล้วอะครับนะถ้ามีปัญหาก็ติดต่อมาได้ตลอดอยู่นะครับ
อืม อืม
ก็สำหรับการที่จะเลือกคลินิกก็เหมือนอย่างที่คุณเป้บอกมาก็คือเราต้องดูรีวิวด้านไม่ดีแล้วก็การดูรีวิวต้องดูเห็นหัวนมนะครับแล้วก็ตรวจสอบชื่อเช็คชื่อแพทย์ขอชื่อแพทย์เขาไปเช็คกับแพทยสภาในเว็บไซต์แพทยสภาดูว่าเป็นหมอเฉพาะทางศัลยกรรมตกแต่งจริงหรือเปล่าเนาะเพราะว่า
อืม
ค่ะ
หมอปลอมตอนนี้เยอะครับ <chuckles>
ค่ะ
อืม
อ่าต้องระวังตัวด้วยเนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะคุณเป้มีอะไรอยากฝากไหม
อ่า
มี
ก็อยากฝากนะคะ
ประทับใจหรือยังไงอะไรได้หมดเลย
สำหรับคนที่อยากทำหน้าอกนะคะ คือเลือกที่ Dreamclinic ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
โอเคค่ะยังไงขอบคุณคุณหมอแล้วก็คุณเป้มากๆนะ
ค่ะขอบคุณคุณหมอด้วยนะค
ขอบคุณครับขอ
คะ
ะ
บคุณครับ